ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะคะก็เป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงค่ะไม่เพียงแต่แค่ดำเนินการแค่ส่วนในเรื่องของการรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะคะแต่ยังมีหลายภารกิจค่ะที่คอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะจะเป็นอย่างไรนั้นค่ะไปติดตามได้จากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเป็นหน่วยงานสำคัญที่ขับเคลื่อนแผนบูรณาการกับทุกส่วนราชการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่สงบการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั้งยามปกติและภัยคุกคามที่มีความซับซ้อนกอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าเป็นหน่วยงานความมั่นคงที่ไม่ได้เพียงดำเนินงานแค่ส่วนรักษาความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นแต่ยังมีหลายภารกิจที่ต้องเดินหน้าเสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สร้างความสามัคคีของคนในชาติโดยได้น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางหลักในการแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีภายใต้กรอบนโยบายการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ติ่งหนึ่งของกลไกแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จริงแล้วผมอยากจะทำความเข้าใจว่า กลไกแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจากกรมน.แล้ว มันยังมีกลไกราชการกระทรวง
ครับ
ทุกกระทรวงทบวงกรมล้วนแต่มีหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในรูปแบบต่างๆตามบทบาทภาระหน้าที่ของแต่ละกระทรวงทบวงกรมซึ่งมีทั้ง17กระทรวง66หน่วยงานในช่วงแรกๆปัจจุบันนี้ก็ยังเหลือ17กระทรวงอีก50กว่าหน่วยงาน ซึ่งเป็นหน่วยที่รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งในมิติ แก้ไขปัญหาให้เป็นไป ภายใต้แผนบูรณาการ
ครับ
นะครับภายใต้นโยบายการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในอีกมิติหนึ่งก็คือแก้ไขปัญหาในมิติของงานฟังก์ชันปกติ ที่รับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้วเพราะนั้น เมื่อมองถึงกลไกหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หนึ่ง หน่วยในโครงสร้างของกรมน.ในพื้นที่ก็คือกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าซึ่งมีองคาพยพทั้งพลเรือนตำรวจทหารมีอัตรากำลังณปัจจุบันในปีนี้ก็คือปีงบประมาณ 2567 49,504 อัตรา ในส่วนที่ 2 ก็คือกลไกราชการ กระทรวงทบวงกรม ที่เกี่ยวข้องทั้ง 17 กระทรวง 50 กว่าหน่วยงานล้วนแต่เป็น กลไกที่มาช่วยในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งสิ้นครับ
หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงไม่ยุบกอรมน.ภายหลังการประชุมชี้แจงมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานของกอรมน.เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาโดยเน้นย้ำการปรับภารกิจและกำลังพลให้กระชับไม่ให้เกิดการทำงานที่ซับซ้อนเมื่อปรับกระบวนการทำงานแล้วก็จะมีการติดตามผลก่อนที่จะเกิดการทบทวนแนวทางการทำงานให้สอดรับกับบริบทในพื้นที่อีกครั้ง
กลไกในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มี3ระดับ ระดับที่ 1 ก็คือเป็นระดับนโยบาย โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีโดยรัฐบาลเป็นผู้กำหนดนโยบาย ระดับที่ 2 เราเรียกว่าเป็นระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เรามีเขาเรียกว่าคณะกรรมการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือคบต.โดยมีรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเป็นประธาน ระดับที่ 3 เราเรียกว่าเป็นระดับปฏิบัติในพื้นที่ โดยมีกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เป็นหน่วยเจ้าภาพหลักในการบูรณาการทุกกลไกอำนาจรัฐในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทีนี้คำว่าในการบูรณาการทุกกลไกอำนาจรัฐนะครับจริงๆแล้ว หนึ่งกลไกที่อยู่ในโครงสร้างของกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ตามที่ผมเรียนในตอนต้นว่ามีทั้ง อัตรากำลังที่เป็นพลเรือน อัตรากำลังที่เป็นตำรวจ และอัตรากำลังที่เป็นทหาร
ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนและเชื่อมโยงในหลายมิติซึ่งส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศการดำเนินงานของกอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าที่ผ่านมาทางด้านความมั่นคงและพัฒนาสามารถสร้างความเข้าใจสร้างหลักประกันความเชื่อมั่นด้วยการมีส่วนร่วมแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งอย่างสันติวิธีสร้างสภาวะแวดล้อมที่เกื้อกูลหนุนเสริมกระบวนการพูดคุยเพื่อนำความสงบสุขกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตปกติสุขบนพื้นฐานความหลากหลายของสังคมพหุวัฒนธรรมนำไปสู่การสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืน